สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา เมื่อราคาน้ำมันประกาศขึ้นราคากันแบบวันต่อวันแบบนี้ คนใช้รถส่วนหนึ่งที่พอจะมีกำลังซื้อบ้าง แต่งบไม่มาก ก็เริ่มทยอยมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาพอจับต้องได้กันแล้ว เมื่อมองมาที่รถไฟฟ้าที่นำเข้ามาจากยุโรป ก็แทบจะไม่มีความเป็นไปได้ หรือเอื้อมไปไม่ถึงเลย แค่อยากได้ Mini Cooper เอส อี ราคาก็พุ่งไปเกือบ สองล้านสี่แสนบาท ก็เกินงบไปแล้ว หรือแม้แต่ เทสลา สารพัดโมเดลที่เขาว่ากันว่าดีหนักหนา หรือจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าภายในห้องโดยสารของ เทสลา รุ่นที่ถูกที่สุดนั้นห่วยแตกกว่ารถญี่ปุ่นบางรุ่นซะอีก วันนี้ทาง Auto Car New จึงได้รวบรวมรถยนต์ไฟฟ้า ห้า รุ่นจากจีนที่มีขายอยู่ในบ้านเราที่ราคาไม่เกินล้านหรือล้านนิดๆที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง หรือเพื่อเอาไว้ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ หรือครอบครัวมาแนะนำครับ เริ่มต้นที่แบรนด์ เอ็ม จี อย่างรุ่น เอ็ม จี แซด เอส อี วี Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นรุ่นปรับโฉมของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบ Crossover และ เอ็ม จี เองถือว่าเป็นแบรนด์แรกที่ตอบรับและสนับสนุนมาตรการของรัฐบาล ส่งผลให้ราคาจำหน่ายมีการปรับลดลงสูงถึง สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท และได้รับความสนใจจากผู้บริโภคชาวไทยเป็นอย่างมาก ภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน ทาง เอ็ม จี ทำยอดจองสูงถึง สี่พันห้าร้อย คัน ซึ่งถือว่ายืนหยัดการเป็นผู้นำตัวจริงของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเลยทีเดียวในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี รุ่น Minor Change จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา แปดจุดหก วินาที แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาว สามารถทำระยะทางการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง สำหรับราคาจำหน่ายของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี รุ่น Minor Change หลังจากประกาศราคาต้อนรับมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ทำให้ราคาของ เอ็ม จี แซด เอส อี วี เหลือแค่ เก้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ต่อมาในรุ่นที่สองของค่าย บี วาย ดี ในรุ่น Dolphin บี วาย ดี บริษัทแม่จากประเทศจีน เตรียมเข้ามาทำตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยร่วมมือกับกลุ่มสยามกลการได้มีการลงทุนกันถึง สองหมื่น ล้านบาท โดยจะสร้างโรงงานผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าพวงมาลัยขวาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยจะใช้ชื่อว่า บี วาย ดี Automobile Thailand สำหรับผลิตภัณฑ์ยานยนต์พลังงานไฟฟ้าของ บี วาย ดี รุ่นแรกที่จะเข้ามาประกอบขายในไทย ซึ่งจะทำการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ก็คือ บี วาย ดี Dolphin ในรหัส อี เอ วัน ในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ บี วาย ดี Dolphin จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ บี วาย ดี Base Battery ที่มีความจุ สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อนแบบล้อหน้า มีอัตราการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา เจ็ดจุดเก้า วินาที สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำระยะทางในการวิ่งสูงสุด สี่ร้อยห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สำหรับแบตเตอรี่จะเป็นแบบลิเธียมไอออน รองรับการชาร์จ แปดร้อย โวลต์ การชาร์จแบบปกติด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด เจ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หก ชั่วโมง สามสิบ นาที ส่วนการชาร์จเร็วด้วยระบบชาร์จกระแสตรง ดี ซี หรือ Fast Charge รองรับสูงสุด หกสิบ กิโลวัตต์ การชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สามสิบ นาที สามารถวิ่งได้ไกล สามร้อย กิโลเมตร สำหรับราคาจำหน่าย บี วาย ดี Dolphin เปิดราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อมาในรุ่นที่สาม จากทางค่าย Great Wall Motor ในรุ่น Ora Good Cat จะติดตั้งแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเฟสที่มีความจุ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด กิโลวัตต์อาว ทำในระยะทางในการวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ในรุ่น สี่ร้อย Tech และรุ่น สี่ร้อย Pro สำหรับการชาร์จไฟบ้านแบบ เอ ซี ใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง สำหรับการชาร์จเร็วแบบกระแสตรง ดี ซี หรือ Fast Charge จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สี่สิบห้า นาที และการชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาในการชาร์จ สามสิบสอง นาที ส่วนในรุ่น Ultra จะติดตั้งแบตเตอรี่แบบลิเธียมเทอร์นารีที่มีความจุ หกสิบสามจุดหนึ่งสาม กิโลวัตต์อาว ทำระยะทางในการวิ่งสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง การชาร์จด้วยไฟบ้านภายในเวลา สิบ ชั่วโมง สำหรับการชาร์จเร็วกระแสตรง ดี ซี หรือ Fast Charge จาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง และจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สี่สิบ นาที สำหรับราคาจำหน่ายของ Ora Good Cat ในรุ่น สี่ร้อย Tech ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ในรุ่น สี่ร้อย Pro ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และในรุ่น ห้าร้อย Ultra ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ต่อมาในรุ่นที่ สี่ จะเป็นผู้นำเข้าอิสระโดย บี อาร์ จี ในรุ่น Poco ซึ่งจะเป็นรถยนต์ซิตี้คาร์ขนาดเล็ก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า นับเป็นพลังงานสะอาดที่น่าสนใจมากไม่น้อยเลยทีเดียว สีสันและงานประกอบพอเรียบร้อยใช้ได้ จุดเด่นก็คือลักษณะการใช้งานแบบสั้นๆ เช่นขับในเมืองเป็นหลัก รูปแบบที่กระทัดรัด ใช้พื้นที่ในการจอดไม่เยอะ ซึ่ง Poco จะมีเฉพาะรุ่นพวงมาลัยซ้ายเท่านั้น เนื่องจากเป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศจีน โดย Poco รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นจิ๋ว จะมีให้เลือกเพียง สอง รุ่นย่อยเท่านั้น คือรุ่น ดี ดี แอล และรุ่น ดี ดี เค ที่มีความแตกต่างกันในด้านหน้าของตัวรถเท่านั้น ในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ Poco จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด ยี่สิบเก้า กิโลวัตต์ หรือ สี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร แต่ยังไม่มีการระบุตัวเลขอัตราการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงออกมา แต่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วินาที สำหรับ Poco รุ่น ดี ดี แอล จะมีแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่มีความจุอยู่ที่ สิบจุดสาม กิโลวัตต์ สามารถทำระยะทางในการวิ่งสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถชาร์จด้วยไฟบ้าน กระแสสลับ เอ ซี จาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้น สำหรับ Poco รุ่น ดี ดี เค จะมีแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่มีความจุอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ สามารถทำระยะทางในการวิ่งสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถชาร์จด้วยไฟบ้านกระแสสลับ เอ ซี จาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หกถึงแปด ชั่วโมง ส่วนราคาจำหน่าย Poco รุ่น ดี ดี แอล ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับราคาจำหน่ายของรุ่น Poco ดี ดี เค ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่อมาในรุ่นที่ ห้า ของทางค่าย Neta ในรุ่น Neta V หลังจากมีการเปิดตัวในประเทศไทย คาดว่าราคาของ Neta V รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้ น่าจะอยู่ที่บวกลบไม่เกิน ห้าแสน บาท หลังร่วมโครงการส่วนลดมาตรการสนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการของรัฐบาลแล้ว ในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ Neta V ได้ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า วางคร่อมเพลาหน้า ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า ให้พละกำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ ซี เอ ที แอล Ternary Lithium Ion ขนาด สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์อาว และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอัตราการเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังไม่มีการรายงานตัวเลขสมรรถนะออกมา แต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ สิบสาม วินาที จาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำระยะทางในการวิ่งสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง การชาร์จไฟแบบกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จ หก ชั่วโมง สามสิบ นาที และการชาร์จไฟแบบเร่งด่วน โดยการชาร์จแบบกระแสตรง ดี ซี หรือ Fast Charge รองรับสูงสุด สี่สิบห้า กิโลวัตต์ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาในการชาร์จ สามสิบ นาที ส่วนหัวชาร์จจะมีแบบ Type ทู หรือ ซี ซี เอส Combo และยังมีระบบ วี ทู แอล ซึ่งเป็นระบบปลั๊กพ่วงสำหรับจ่ายไฟจากรถ Neta V ให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอก รองรับสูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ ส่วนราคาจำหน่ายของ Neta V มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสน บาท สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car New ขอบคุณครับ